สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ มาวิเคราะห์กราฟกันนะครับ วันนี้มี case study หนึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่า เขาบอกว่านะครับ เทรดไม้ใหญ่นะครับ แล้วมันประหม่ามันกดดันนะครับ ซึ่ง ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ เขาบอกไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีวิธีแก้ให้นะครับ ว่าเราจะแก้ไขยังไงดีนะครับสำหรับ ออเดอร์ที่เราจะกดแล้วมันเกิดมีออเดอร์ใหญ่ที่แบบเราไม่เคยกดมาก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนต้องผ่านจุดนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ผมเองก็เคยผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ว่าผม มาแนะนำประสบการณ์หลังจากที่ผมเนี่ยได้ได้เคยผ่าน ในจุดจุดนั้นมาก่อนนะครับ ในจุดจุดที่มันแบบ ไม่เคยกดออเดอร์ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเราต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับ หรือว่า ก้าวผ่านในจุดที่มันมันมันต้องมันต้องไปต่อให้ได้นะครับ ก็คือ เหมือนเราต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เรากด หนึ่ง สอง สาม ก็อาจจะเพิ่มเป็น สิบ ยี่สิบ ร้อยหนึ่งหรือว่า สอง สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยปัญหาคือ เราประหม่าใช่ไหมครับ พอเรากดเนี่ย มันจะมือแข็งใช่ไหมครับ มันไม่กล้ากดนะครับคำตอบคือ มันไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องกดออเดอร์ใหญ่นะครับ แค่ พอร์ตทำให้พอร์ตเราโตทุกวันแค่นั้นก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะ กดจริงๆนะครับ กดออเดอร์ใหญ่ๆ คือแบบประมาณว่าไม่อยากอยู่กับกราฟเยอะหรือว่า อยากกดออเดอร์เดียวแบบทีเดียวเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้ว ที พี ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ก็ต้องหา หา ออเดอร์ที่เข้ากับเทคนิคของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่ามันจะแพ้หรือว่าจะชนะเนี่ยก็ก็กดไปสิครับ ก็ อย่างน้อยถ้ามันแพ้ก็แพ้ด้วยเหตุผลนะครับ พยายามแพ้ด้วยเหตุผลนะครับ อย่าแพ้ด้วยอารมณ์นะครับ ไม่ใช่ว่า รอนานแล้วจะแบบเออหาเรื่องกดอะไรอย่างนั้นไม่เอานะครับ แบบนั้นมัน มันก็คือจะมีแต่เสียกับเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้เพราะเหตุผลเนี่ย วันต่อไปเราก็จะชนะด้วยเหตุผลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครที่แบบ ยังยังลังเลนะครับ ยังลังเลยังไม่กล้ากดออเดอร์ใหญ่ๆ ก็ หาเหตุผลก่อนนะครับ ว่าเราจะเข้าออเดอร์เพราะอะไรนะครับแหม เหมือนจะ loss หมดเลยนะครับทั้งหกออเดอร์นี้นะครับที่ผมกดลงนะครับ เพราะ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้กดออเดอร์ใหญ่นะครับ ผมมา กดออเดอร์เล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือทำยังไงก็ได้ครับ ให้การเทรดของเราเนี่ยมันมัน relax มากที่สุดนะครับ มันเป็นการผ่อนคลายมันทำให้ อ่ามันเป็นเรื่องสนุกมากที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ถ้ามันเสียหรือว่ามันพลาดหรือว่าผิดทางนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า ทรงกราฟมันมันดู คิดว่าจะกลับตัวนะครับ ผมคิดว่าจะกลับตัวตั้งแต่แท่งนี้นะครับ แต่ว่ากราฟมันเป็นเทรนด์นะครับ นี่แหละครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าอย่าไปกดสวนเทรนด์นะครับ ก็การที่เราคิดว่าเขาจะกลับตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาก็ไปต่อได้นะครับสำหรับกราฟที่มันเป็นเทรนด์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาออเดอร์แก้กันนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กัน ไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟคู่หนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่า โอ้ไปซะแล้วนะครับ อ่าผมจะไม่กดออเดอร์ใหญ่นะครับ แต่ว่าผมจะกดออเดอร์เล็กๆ แต่ว่ากดแล้วมันสบายใจนะครับ กดมันแล้วแบบมันไม่กดดันมันมันไม่ซีเรียสมันไม่เหนื่อยนะครับ อืมแต่ว่าผมจะเน้นรัวเอานะ ผมจะเน้นรัวออเดอร์เอานะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ว่าผมจะแก้หกออเดอร์เมื่อกี้ได้หรือเปล่านะครับ อืม จำ ถ้าใครยังไม่ดูดูไม่ได้ดูคลิปคลิปเอ่อที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยคือการรวมตัวกันของแท่งเทียนเนี่ยมันเป็นจุดที่บ่งบอกว่าแรงซื้อและก็แรงขายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น จุดที่ผมจะเข้าผมก็จะเข้าแถวๆจุดที่กราฟเอ่อแท่งเทียน รวมตัวกันหลายแท่งแบบนี้นะครับ ก็ เป็นแนวรับชั้นดีนะครับแนวรับชั้นดีที่จะส่งกราฟ ขึ้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะลงไหมนะผมว่าจะขึ้นนะ ผมว่ากราฟมีโอกาสจะขึ้นนะครับ ผมกดขึ้นนะผมกด follow ตามไปเลยนะครับ เพราะถ้าเขาลงมาเนี่ยผมก็จะกดขึ้นตามอีกนะครับ เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะสร้างฐานแถวนี้ในการผลักดันราคาขึ้นนะครับ อ่ะลงมาไหม ตอนนี้กราฟหลุดกรอบ sideway มานะครับนี่กรอบ sideway กรอบนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ กลับมาทำกรอบ sideway เล็กๆแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะสร้างฐานแถวนี้ในการผลักดันราคาขึ้นเหมือนที่เขา สร้างฐานแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดันกราฟขึ้นค่อนข้าง ไปไกลแล้วนะครับ เหมือนตรงนี้นะครับสร้างฐานในการผลักดันราคาลงนะครับพอกราฟขึ้นไปชนเขาก็ลงนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือตัวอย่างของการรวมตัวของแท่งเทียนในแนวต้านนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแนวต้านได้อย่างดีเลยนะครับ พอกราฟขึ้นไปชนแล้วเขาก็จะลงแบบนี้แหละนะครับ ก็ เราพยายามหา แนวที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะหาจุดเข้าใน ในในในแนวรับหรือว่าแนวต้านที่มีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วมันจะ ได้ผลดีมากนะครับ ได้ผลดีมากเนาะ เพราะว่าการรวมตัวของของแท่งเทียนอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนเป็นการ สร้าง demand แล้วก็ supply นะครับ ในการที่จะ ผลักดันกราฟไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นโซนแนวรับโซนแนวต้านที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็คือถ้าเขาสร้างเยอะๆเนี่ยเขาก็จะระเบิดตู้มออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ก็จะ กลายเป็นแนวที่แข็งแรงด้วย แล้วก็กลายเป็นจุดที่ระเบิดราคาด้วยนะครับ เราจะมาแพ้แท่งสุดท้ายไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันนะครับ ผมจะเทรดหาเฉพาะ เดี๋ยวนะ ผมว่าจะลงไหมเนี่ย ดูตรงนี้ว่าตรงนี้ไม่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 สร้างแนวนะครับ ทีแรกผมลังเลอยู่ตรงนี้ว่าเขาจะสร้างแนวตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้สร้างแนวเนาะ อันนี้ก็ แนวตรงนี้เนี่ย ไม่ได้แข็งแรงนะครับ แต่ว่า เราจะสังเกตได้ว่าการรวมตัวของแท่งเทียนกับโซนนี้กับโซนนี้ หรือว่าโซนที่ผลักดันราคาขึ้นไปเนี่ยมันมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น โซนที่เป็นแนวต้านน้อยๆกับโซนที่ผลักดันราคาขึ้นน้อยๆเนี่ยมันก็จะสูสีกันนะครับ เห็นไหมครับว่า พอเขาขึ้นไปชนเนี่ยมันก็จะถูก ดันลงมานะครับ เพราะว่าโซนแรงขายแล้วเนี่ย กับ แนวต้านแล้วก็แนวรับที่ผลักดันราคาขึ้นเนี่ยมันมีแรงซื้อแรงขายสูสีกันนะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้มีแค่แท่งเดียวเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มีประมาณ สองสาม แท่ง สามสี่ แท่งนะครับ บวกกับข้างล่างนี่ก็มีจุดที่ผลักดันราคาขึ้นไม่เยอะเหมือนกันนะครับ อืม โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมกดขึ้นนะโอ้ยแหมกดไปติดข้างบนนะครับ ทำไมผมตกกดขึ้นถึงกดขึ้นใช่ไหมครับ เราเห็นการรวมตัวของแท่งเทียนตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ในการที่จะผลักดันราคาขึ้นได้นะครับ ผมกดขออนุญาตขออนุญาตกดย้ำนะครับ เอาจริงๆ ได้ราคาตรงนี้จะสวยมากนะครับ แต่แถวแนวข้างใต้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาย่อลงมาผมจะกดเข้านะครับ ก็จะย่อให้ไหมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนแนวรับ ที่แข็งแรงนะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ส่งกราฟลงมาเนี่ยข้างบนนั้นอ่ะ มันมีแค่ไม่กี่แท่งนะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยสร้างสร้างโซนแรงซื้อไว้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ เนี่ยผมก็จะกดแบบไม่กดดันนะ ผมก็จะกดแบบนี้นะครับ ผมก็จะกดไปแบบ กดรัวๆไปแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ถ้ามันเสียก็เสียไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันได้ก็ก็คือเราก็เราก็ได้เราก็วิน นะครับ ก็ถ้าชุดนี้ชนะนะครับ ผมก็จะปิดจ็อบปิดกราฟเลยนะครับอ่าโอเค มันมีแนวแนวซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคยี่สิบออเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ทั้งชุดตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับยี่สิบออเดอร์เลยนะครับ อ่ะหรือว่าจะ กลับตัวที่แนวตรงนี้ให้ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นโซน ที่มีแรงซื้อเยอะมากนะครับ มันเป็นโซนที่เป็นการรวมตัวของแท่งเทียน เห็นไหมครับว่าปิดเป็น hammer แบบนี้มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า โซนตรงนี้เนี่ยก็เป็นโซนที่เป็นแนวรับของเขาอยู่เหมือนกันเนาะ น่าจะสูสีนะ แรงแถวๆนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยอาจจะลุ้นลำบากหน่อยนะครับ ข้างบนสุดนู่นนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยน่าจะได้ลุ้นนะ แต่ข้างล่างเนี่ยผมว่าน่าจะชนะแน่ๆนะครับ ตรงกลางแถวๆนี้ต้องลุ้นเอานะครับ แถวๆนี้เลยนะครับ แถวๆนี้ อ่ะใกล้จบแล้วนะครับ อ้าว ขึ้นไปแล้วนะครับ อืม ทีแรกที่ผมกดขึ้นไอออเดอร์ข้างบนเนี่ย ผมคิดว่ากราฟอาจจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ก็เราจะแพ้สองออเดอร์นะครับ เมื่อกี้นะครับ ชุด ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะชนะไปสิบแปดนะครับ แพ้สองเนาะ ถ้าจบแบบนี้นะ อ่ะ เหลือสิบหกออเดอร์นะครับ อืม อย่าลงมากิน อย่าลงมากินนะครับ ก็น่าจะจบไล่กันหมดนะครับ เพราะว่า ผมกดออเดอร์ไล่เลี่ยกันไปเลยนะครับ ถ้าเรากดออเดอร์ใหญ่แล้วมันกดดันเนี่ย เราลองมาเปลี่ยนวิธีการกดแบบที่ผมกดดูก็ได้นะครับ เป็นออเดอร์เล็กแต่ว่ารัวตามแนวที่ มีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆนะครับ แล้วก็บวกเวลาไปสักสองนาทีนะครับ อืม อืม แพ้ไหม แหม กลายเป็นชนะสิบเจ็ดนะครับ แพ้สามไป นะครับ สำหรับชุด ล่าสุดนะครับ ก็ ถ้าเรากดไม้ใหญ่แล้วมันกดดันเนี่ยก็ไม่ต้องกดนะครับ ก็กดออเดอร์เล็กๆ ไม้เล็กๆ แต่ว่าเน้นจุดเข้าที่มันชัวร์ๆ หรือถ้า กราฟมันจะไหลเนี่ยเราก็กดแบบที่ผมเข้าออเดอร์นะครับ ก็ลองรัวไม้ดูนะครับ ลองรัวไม้ในจุดที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆ แต่ว่าเราต้องหากราฟที่มันเป็นกรอบ sideway ก่อนนะครับ อย่าไปเล่นกราฟที่มัน เป็นเทรนไหลนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ มันเสี่ยงต่อการล้างพอร์ตนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปกดกราฟที่มันเป็นเทรนเหมือนที่ผมกดไป ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกนั่นเองนะครับ ก็นี่เห็นไหมครับ โซนที่กราฟรวมตัวกันเยอะๆ เขาจะผลักดันราคาได้ดีมากนะครับ ก็ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ติดลบนะครับ ไม่ได้ติดลบเนาะ โอเคครับ ก็อันนี้ก็ลงต่อนะครับ อันนี้มีอย่างอ่าอันนี้ตัวอย่าง อันนี้ดีเลยนะครับ ตัวอย่างชั้นดีเลยนะครับ นี่ เห็นข้างบนแนวต้านรวมมีการรวมตัวของแท่งเทียนกันเยอะๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มีสองแท่ง แต่ข้างบนมีตั้งหลายแท่งเห็นไหมครับ สุดท้ายคือแนวนี้เอาไม่อยู่ นะครับ ตรงนี้เอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ไหลทะลุลงไปเลยนะครับ อ่า น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับ แล้วก็การปลดล็อก ในเรื่องของการความประหม่าในการกดออเดอร์ใหญ่แล้วมือแข็งนะครับ ก็คือมีสองทางเลือกคือ กดไปเถอะนะครับ แพ้ก็แพ้ให้แพ้ด้วยเหตุผล ชนะก็ชนะด้วยเหตุผลนะครับ วันนี้ถ้าเรายอมแพ้ด้วยเหตุผล วันหน้าเราก็ชนะด้วยเหตุผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่กล้ากดยังมือแข็งอยู่นะครับ แนะนำให้ใช้วิธีนี้แทนนะครับ กด ออเดอร์เล็กๆ แล้วก็หาแนวที่มีการรวมตัวของแท่งเทียนในกรอบ sideway เยอะๆ แล้วก็กดในแนวนั้นแหละครับ ถ้ากราฟมันหลุดแนวก็กดรัวลงไป กดกดรัวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จนกว่าจะถึงจุดที่เราคิดว่าเราพอแล้วอ่าโอเค ยอม stop loss ถ้าเกิดว่ากราฟมันหลุดแนวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อ่าลองไปไปฝึกดูนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ผมอธิบายการหาแนวเอาไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ลองไปดูนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ แล้วเราจะเห็นผลที่มันเปลี่ยนแปลง ภายในพริบตาเลยนะครับ ลองลองพิจารณาดูลองเลือกดูนะครับว่าสิ่งที่ผมแนะนำวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์หรือเปล่า ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีก็กดสมัครได้นะ ใต้คลิปจะมีลิงก์การสมัครให้นะครับ โอเค เจอกันใหม่กับ สาระดีในการเทรดกับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ